สวัสดีค่ะ วันนี้หนูพามาทำน้ำเต้าหู้นะคะ ใช้ถั่วเหลืองนะคะ เอามาแช่น้ำนะคะ เพื่อที่จะคัด เมล็ดที่เขาไม่สมบูรณ์ออกนะคะ ถ้าเม็ดไหนลอยน้ำก็จะไม่สมบูรณ์นะคะ เราก็จะเททิ้งนะคะ แล้วเราก็แช่ไว้สัก ชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ
นี่นะคะ แล้วเราก็เทออกอีกนะคะ เลือก เม็ดที่ดีๆไว้นะคะ ดีๆก็จะจมน้ำอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็แช่น้ำไว้นะคะ ให้เม็ดเขาพองตัวนะคะ ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมื่อเขาพองตัวแล้วเป็นยังไงนะคะ
แล้วต่อไปนะคะ เราก็เอาไปปั่นเลยนะคะ พอเขาแบบพองตัวแล้วใส่น้ำเยอะๆนะคะ เพราะน้ำจะเข้มข้นนะคะ เราก็ใส่น้ำเพิ่มนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกรอง เอากากเขาออกนะคะ ปั่นเลยค่ะ นี่นะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกรองเอาน้ำนะคะ เอาเป็นกากใยเขาออกนะคะ เอาแต่น้ำอย่างเดียว วันนี้หนูมีเป็นตะแกรงนะคะ ในการกรอง แต่ถ้า ใช้เป็นผ้าขาวบางนะคะ ก็จะดีนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆเทนะคะ กรองเอากากเขาออกนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำเลยนะคะ ถ้า ให้มีกลิ่นหอมน่ากินก็ใส่เป็นใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยล้างสะอาดมัดเป็นปม เคี่ยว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 ให้มีกลิ่นหอมนะคะ วันนี้หนูมืดแล้วค่ะ พอดีไม่ได้ไปตัดก็กินอย่างนี้เลยนะคะ คนคนคนให้ น้ำถั่วเหลืองสุกนะคะ ใช้ไฟ อ่อนๆนะคะ เคี่ยวเคี่ยวคนๆไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆช้อนเอาฟองอากาศนะคะ ข้างบนนะคะ ช้อนออกนะคะ วันนี้หนูมีเป็นแมงลักนะคะ หนูเอามาแช่น้ำนะคะ ให้เขาพองตัวนะคะ เดี๋ยวไว้ใส่กินกับ น้ำเต้าหู้เรานะคะ นี่ค่ะ เริ่มพองตัวแล้วเราก็ไปกรองน้ำออกนะคะ แล้วก็ตัก น้ำเต้าหู้ที่เรา เคี่ยวเมื่อตะกี้นะคะ เอาใส่ด้วยกันเลยค่ะ กินง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลได้นะคะ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟเลยจ้า ทานร้อนๆค่ะ เข้มข้น เพราะว่าเราทำเองนะคะ ก็จะเป็นแบบ เข้มข้นเลยนะคะ ใส่น้ำน้อยค่ะ นี่ค่ะ ตักใส่เมล็ด แมงลักนะคะ ที่เราแช่น้ำไว้ตะกี้เนี่ยค่ะ
หลับปิ้มอ่ะ
อันนี้หนูทำให้แม่ย่าทานนะคะ แก้วเดียวค่ะ แก้วเบ้อเริ่มเลยค่ะ
ร้อยค่ะ ดื่มร้อนๆเข้มข้นนะคะ ทำง่ายๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ